สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำกับแกล้มทานคู่กับส้มตำนะคะ เด็กๆก็ทานได้นะคะ อร่อยมาก ทานแล้วหยุดไม่ได้นะคะ หนังปลาแซลมอนตัวนี้นะคะ เราได้ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงปรุงรสหมูนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งทอดกรอบยี่ห้อใดก็ได้นะคะ มาคลุกเคล้าให้ทั่วตัวหนังปลานะคะ เห็นไหมคะ หนังปลาแซลมอนจริงๆนะคะ เราไปซื้อหัวเขามา เราไปซื้อหัวปลาแซลมอนมานะคะ แล้วมันก็จะมีหนังแถมมาด้วยติดมาด้วยนะคะ คือตอนแรกก็ว่าจะทิ้ง แต่ทีเนี้ยมันเยอะเกิน เราก็เลยหาเมนูซิว่า มันสามารถที่จะทำอะไรได้เกี่ยวกับหนังปลาแซลมอนนะเนาะ มันเยอะเกินอ่ะ พอทีนี้เราก็เลยลองทำหนังปลาแซลมอนทอดกรอบดูซิ นี่นะคะ เห็นไหม เราก็จะให้ดูว่านี่คือหนังปลาแซลมอนจริงๆนะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะตั้งน้ำมัน ไว้ทอดนะคะ ตัวนี้คือในระหว่างนี้ก็รอน้ำมันเดือดนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าแป้งอีกทีนึง ตัวนี้เป็นการเช็คว่าแป้งเขาได้ที่หรือไม่ใช่ น้ำมันได้ที่หรือยังนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะนำหนังปลาแซลมอนของเราที่คลุกกับแป้งไว้ลงไปทอดในน้ำมันเดือดๆนะคะ ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นค่ะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ หนังปลาของเราเหลืองได้ที่นะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะมาคลุกในส่วนที่เหลือนะคะว่า ในส่วนที่เหลือให้แป้งเขาเข้าไปติดกับตัวหนังปลาแซลมอนให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่เราไม่ได้ผสมน้ำนะคะ ก็คือคลุกแป้งเป็นผงแห้งๆเลยอะค่ะนะคะ เขาก็เริ่มเหลืองประมาณนี้แล้วนะคะ เห็นไหม แต่เขายังไม่กรอบนะคะ เราก็จะต้องทำการทอดต่อไปอีกนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้ หนังปลาที่กรอบอร่อยนะคะ มาทานกับส้มตำของเราแล้ว นะคะ สีเขาก็จะเริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วค่ะ ไหมคะ เหลืองน่ารับประทานมากเลย พอตอนใกล้ที่จะนำเขาขึ้นนะคะ เราก็จะปรับไฟเร่งไฟนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันอมตัว หนังปลาของเรานะคะ เราก็จะนำเขาขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราจะนำมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ส่วนในส่วนของเพื่อนๆที่จะเก็บไว้ทาน วันต่อไปหรือว่าทานไม่หมดนะคะ คือปล่อยให้เขาเย็นก่อน จากนั้นเราก็จะเก็บเขาใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องนะคะ ไม่ให้ลมเข้านะคะ ไม่ให้โดนอากาศนะคะ เขาก็จะยังกรอบอยู่นะคะ นี่นะคะ กระทะที่2นะคะ ตัวนี้คือทอดได้เยอะมาก ได้ประมาณ3กระทะอะค่ะ คือเยอะจริงๆ แต่ถ้าเพื่อนๆมีผงชีสนะเนาะ ผงบาร์บีคิวหรือเปล่า ที่มันเป็นสีส้มๆอะค่ะ เอามาโรยเหมือนที่เขาเอานำไปขายอะค่ะ ก็อร่อยนะ แต่เราก็เหมือนเคยซื้อตั้งนานแล้วแหละ เคยซื้อลองซื้อทานดูอะเนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทอดเองเราก็กลัวๆเหมือนกันแหละว่ามันจะเป็น หนังอะไรอะเนาะ เราคิดไปเองอะเนาะ เราเห็นเพื่อนแชร์มาเราเห็นนะเนาะ เราก็เลยวันนี้มันได้โอกาสทำแล้วก็ลองทำดู ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวมาเจอกันใหม่